บทที่ 684 การอพยพเริ่มต้น การก่อสร้างเรือเดินสมุทรแบบสามเสาได้เร่งขึ้นตั้งแต่ลำแรกเปิดตัวประสบการณ์อันยาวนานได้ปรับปรุงความเร็วในการต่อเรืออย่างมากโดยเฉพาะกับความพยายามร่วมกันของมนุษย์จำนวนมากที่มีความสามารถในการแปลงร่างเป็นปีศาจไม่ว่าจะเป็นการแบ่งไม้สร้างได้เร็วกว่าเรือที่มนุษย์สร้างขึ้นทั่วไป ทุกอย่างกำลังดำเนินไปอย่างเต็มกำลัง ตามแผนของถังซานภายในครึ่งปีจะมีการสร้างเรือใบสามเสาอย่างน้อยหลายร้อยลำ และภายใน1 ปีผู้คน1 ล้านคนจะถูกส่งไปยังเกาะ และพวกเขาจะสามารถดำเนินชีวิตอย่างราบรื่น หากทำได้สำเร็จจะมีเกาะมากมายในทะเลและมนุษย์จะสามารถอพยพได้มากขึ้น ด้วยการคุ้มครองของเผ่าทะเลอย่างน้อยหนึ่งคนสามารถมีพื้นที่อยู่อาศัยที่ไม่ตกเป็นทาส ในขณะเดียวกันก็ช่วยลดปัญหาการรวมตัวกันของผู้คนจำนวนมากในเมืองเคอรี่ได้อย่างมาก ตามสถิติขององค์กรไถ่ถอนมีมนุษย์ 20-30 ล้านคนที่อาศัยอยู่ในทวีปนางฟ้าทั้งหมด มนุษย์มีความสามารถที่แข็งแกร่งในการสืบพันธุ์ แต่ภายใต้การข่มเหงของสัตว์ประหลาดและวิญญาณ อายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์นั้นมีอายุน้อยกว่า 20 ปีเท่านั้นใช่มันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นอย่างไรก็ตามยังมีมนุษย์อีก 20-30 ล้านคนส่วนใหญ่เป็นทาสและข้าราชบริพารมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น มนุษย์ไม่มีความสามารถโดยกำเนิดแต่มนุษย์มีรากฐานของปัญญาองค์กรไถ่ถอนเป็นการรวมตัวของมนุษย์จำนวนน้อยที่มีความสามารถในการต่อสู้ ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนที่แปลงร่างเป็นปีศาจจะถือว่าตนเองเป็นมนุษย์ และมีข้าราชบริพารบางคนที่คิดว่าพวกเขาเป็นสัตว์ประหลาดชั้นสูง อย่างไรก็ตามมนุษย์จำนวนมากขึ้นยังคงจำอัตลักษณ์ของมนุษย์ได้มากขึ้น และพวกเขาเกลียดสัตว์ประหลาดและวิญญาณ เพราะแม่ของพวกเขาส่วนใหญ่ถูกฆ่าตายหลังจากการสืบพันธุ์ มนุษย์กำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากการทารุณกรรมและการฆ่าฟันอย่างต่อเนื่องเช่นนี้ แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีคนนับสิบล้าน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมหลังจากที่รู้ว่าเจ้าของเมืองคนใหม่ของเมืองเคอรี่มีเลือดมนุษย์ พวกเขาจะไม่หยุดนิ่งแม้จะหนีจากเจ้าของทาสเพื่อย้ายเข้าไปใกล้เมืองเคอรี่มากขึ้น แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือพื้นที่ภายใต้เขตอำนาจของเมืองเคอรี่นั้นดีกว่า และเจ้าของทาสต้องการเผชิญหน้ากับเจ้าของเมืองคนใหม่ แต่เจ้าของทาสในเมืองใหญ่อื่นๆเต็มไปด้วยการร้องเรียนและความไม่พอใจ ถังซานก้าวออกจากประตูแห่งแสงในขั้นตอนเดียว ผู้อาวุโสวอลรัสกำลังรออยู่ข้างรูปแบบเทเลพอร์ต อยู่ไม่ไกลก็ได้ยินเสียง ดิ้ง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  และชายทะเลที่อยู่ไกลออกไปก็ยิ่งแออัดมากขึ้นไปอีก ผู้คนที่อพยพเข้ามามีงานยุ่งเกือบทุกวัน แต่เต็มไปด้วยพลังและพลัง มนุษย์ไม่เคยคิดว่าทวีปนางฟ้าเป็นบ้านเกิดของพวกเขา อันที่จริงมนุษย์ไม่มีบ้านเกิดเลยเมื่อพวกเขามาที่นี่พวกเขาได้รับความช่วยเหลือจากกลุ่มทะเล และพวกเขารู้สึกว่านี่คือบ้านของพวกเขาจริงๆ เกาะนี้ล้อมรอบด้วยทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุดและไม่มีกลุ่มสัตว์ประหลาดที่เย่อหยิ่งอีกต่อไปที่นี่พวกเขารู้สึกมีความสุขที่ได้กระโดดไปกับปลาและบินไปบนท้องฟ้าสูงที่นี่พวกเขากำลังสร้างบ้านที่แท้จริงของพวกเขาเอง มีชีวิตชีวามากกว่านิคมอีกฟากหนึ่งของเมืองเคอรี่ ดังนั้นไม่ว่าจะหนักหรือเหนื่อยเพียงใด พวกเขาต่างก็รู้สึกว่ามีความหวังในชีวิต และความหวังสำหรับการดำรงอยู่นี้คือความปรารถนาสูงสุดในใจมนุษย์ ภายใต้ความหวังนี้พวกเขาจะไม่ทำให้ดีที่สุดได้อย่างไร ยิ่งกว่านั้นไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินของที่นี่ วอลรัสเป็นอาหารของสัตว์ทะเลมากมาย ปลากุ้งและหอยมีน้อยเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ประกอบกับผลไม้บนเกาะก็เพียงพอแล้วที่จะสนองความต้องการในการดำรงชีวิต ด้วยความสามารถในการเพาะปลูกของมนุษย์ จะมีการเก็บเกี่ยวในระยะเวลาไม่เกินครึ่งปี ซึ่งเพียงพอสำหรับการพึ่งตนเอง ถังซานมองไปที่ผู้อาวุโสของตระกูลวอลรัสและถามตรงประเด็น โรคระบาดอยู่ที่ไหน เอลอเดอวอลรัสพูดอย่างกระตือรือร้นว่า อยู่ห่างจากฝั่งของเราไปทางใต้ประมาณ 700 ไมล์ทะเลและกำลังแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ผู้อาวุโสในเผ่าหลายคนผ่านไปแล้ว และตอนนี้เราทำได้เพียงพยายามควบคุมความเร็วของการแพร่กระจายของโรคระบาดในทะเล แต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมามันเป็นเพียงการลดลงในถัง ถังซานพยักหน้าและพูดว่า ไปกันเถอะไปดูกัน วอลรัสพยักหน้าและพูดว่า ให้คุณมากับฉัน หลังจากการมาถึงของถังซานทุกคนในตระกูลทะเลมีความเข้าใจในตัวตนของเขาที่แตกต่างกัน และในที่สุดก็รวมความคิดของพวกเขาเข้าด้วยกันและเรียกเขาว่าทูตแห่งทวยเทพ ท้ายที่สุดพวกเขาไม่รู้จักถังซานในฐานะเทพแห่งท้องทะเลในตอนนี้ ผู้เฒ่าวอลรัสบิดร่างอ้วนท้วนของเขาลงไปในทะเลถังซานกระโดดขึ้นและลงบนหลังของมัน รัศมีสีเทาน้ำเงินจางๆพุ่งออกมาจากหลังของผู้เฒ่าวอลรัส และทันใดนั้นร่างกายที่อวบอ้วนของเขาก็เร่งขึ้นและมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ ในแง่ของความเร็วตระกูลวอลรัสจะต้องไม่สามารถเทียบกับตระกูลฉลามทะเลได้ แต่ผู้อาวุโสคนนี้เป็นขุมพลังระดับเทพซึ่งเทียบเท่ากับราชาปีศาจบนฝั่ง ด้วยการควบคุมน้ำทะเลความเร็วก็เร็วมากเช่นกัน ถังซานซึมซับพลังแห่งศรัทธาในมหาสมุทรอย่างเงียบๆเพื่อรักษาตัวเองให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด ไม่ช้าเขาก็พบว่ามีสัตว์ทะเลในน่านน้ำใกล้เคียงมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เพื่อหลีกเลี่ยงโรคระบาดในทะเล เขาได้ยินผู้เฒ่าวอลรัสพูดว่าโรคระบาดในทะเลนั้นน่ากลัวมาก ไม่เพียงแต่เป็นสาเหตุของการแพร่กระจายของน้ำทะเลเท่านั้น แต่สัตว์ทะเลที่ติดเชื้อโรคระบาดในทะเลก็จะแพร่กระจายไปด้วย ดังนั้นหลังเกิดโรคระบาดในทะเลเกิดขึ้นบ่อยครั้ง หากควบคุมไม่ได้จะทำให้สัตว์ทะเลเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และบริเวณทะเลที่เป็นมลพิษจะไม่สามารถฟื้นตัวได้อีกหลายปี 700 ไมล์ทะเลใช้เวลาเพียงชั่วโมงกว่าภายใต้กำลังของระดับพระเจ้า จากระยะไกลถังซานรู้สึกได้ว่ามีออร่าที่ร้ายกาจอยู่ในทะเล และยังมีคลื่นพลังงานที่เพิ่มขึ้นอีกด้วย ในเวลาเดียวกันเขายังรู้สึกได้ว่าพลังแห่งศรัทธาที่เขาสามารถซึมซับได้ลดลงอย่างรวดเร็ว พระเจ้าเร็วๆนี้ วอลรัสพูดอย่างประหม่าแม้ว่าจะเป็นขุมพลังระดับพระเจ้า ความกลัวตามธรรมชาติของโรคระบาดในทะเลก็ยังมีอยู่ ถังซานพยักหน้าและพูดว่า ไปดูกันเถอะ ในไม่ช้าเขาเห็นว่ารัศมีสีน้ำเงินขนาดใหญ่พุ่งขึ้นข้างหน้า และรัศมีสีน้ำเงินเกือบจะกระจายจากพื้นผิวของทะเลไปยังก้นทะเล เผ่าทะเลที่ทรงพลังจำนวนมากกระจายออกไป ทั้งหมดปล่อยพลังงานออกไป ร่างกายของผู้เฒ่าวอลรัสสั่นและส่งเสียงหึ่งๆในไม่ช้าร่างใหญ่ก็เดินเข้ามาหาพวกเขา นี่คือฉลามทะเลแต่ต่างจากฉลามทะเลที่ถังซานเคยเห็นมาก่อน ตัวนี้ไม่เพียงแต่มีขนาดใหญ่มากเท่านั้น แต่ยังมีสีขาวทั้งหมดด้วยโดยมีเพียงเส้นสีทองบนหน้าผากของเขาที่ยื่นไปยังร่างกายของเขา ซึ่งแสดงความผันผวนของพลังงานที่โหดร้ายอย่างหาที่เปรียบมิได้ เมื่อเห็นเช่นนี้ลมหายใจของผู้อาวุโสวอลรัสก็นิ่งอย่างเห็นได้ชัด ราชาฉลามทะเล เมื่อเห็นฉลามขาวผู้ยิ่งใหญ่นี้ถังซานก็อดไม่ได้ที่จะมีความรู้สึกแปลกๆในใจในชีวิตก่อนหน้านี้ของเขาในโลกของโต้หลัวเขารู้จักฉลามขาวผู้ยิ่งใหญ่ เป็นเพื่อนกับราชาฉลามขาวผู้ยิ่งใหญ่พร้อมวิญญาณอสูร ราชาฉลามทะเลมีความยาวเกือบ 20 เมตร ใหญ่โตมากและน้ำทะเลที่อยู่รอบๆที่ปั่นป่วนยิ่งกว่านั้นกลับสั่นเล็กน้อย อย่างไรก็ตามถังซานรู้สึกได้ว่าบุคคลนี้ควรเป็นคนแรกที่เข้าสู่ระดับของราชาอสูร สายตาของราชาฉลามทะเลจ้องไปที่ถังซานทันที และในชั่วพริบตารัศมีสีขาวก็พุ่งขึ้นตามด้วยคลื่นแห่งจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ นี่คือนางฟ้าที่คุณคิดว่าใช่หรือเปล่า ผู้เฒ่าวอลรัสเห็นได้ชัดว่าหายใจไม่ออกเล็กน้อยเมื่อเผชิญหน้ากับราชาฉลามทะเล อย่างไรก็ตามทั้งสองตระกูลมีความบาดหมางกัน และระดับการฝึกฝนของมันนั้นเทียบไม่ได้กับที่อยู่ข้างหน้าเขา เกรงว่ามันจะใช้เป็นอาหารโดยอีกฝ่าย ใช่นี่คือผู้ส่งสารของเทพแห่งท้องทะเล มันพูดอย่างรวดเร็ว ราชาฉลามทะเลสัมผัสออร่าบนร่างของถังซานอย่างเงียบๆและมีความรู้สึกแปลกๆในดวงตาของเขาและความดุดันเล็กน้อยแน่นอนว่าถังซานนั้นมีรสชาติที่ทำให้เขารู้สึกยอมแพ้เล็กน้อย แต่ในฐานะกษัตริย์และหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่กระหายเลือดที่สุดในมหาสมุทร ความคิดแรกคือถ้ามันกินมนุษย์นี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวมันเองมากไหม บทที่ 685 สวัสดีราชาฉลามทะเล ถังซานพยักหน้าไปอีกฝั่ง ราชาฉลามทะเลมองไปที่ถังซานด้วยดวงตาที่ลุกโชนและพูดว่า คุณช่วยแก้การละโรคในทะเลได้ไหม ถังซานส่ายหัวและพูดว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุด ราชาปลาฉลามทะเลมองเขาด้วยสายตาเย็นชาและพูดว่า เจ้าควรทำอย่างนั้นไม่อย่างนั้นมนุษย์ตัวเล็กอย่างเจ้าที่แกล้งทำเป็นผีเหมาะกับขนมของฉันมากกว่า ถังซานมองดูอย่างสงบไม่โกรธเพราะคำพูดของมัน ทำไมเราไม่ลองเดิมพันดูล่ะถ้าฉันทำได้ล่ะ ดวงตาของราชาปลาฉลามทะเลสั่นไหว ถ้าคุณสามารถแก้ปัญหาโรคระบาดในทะเลได้ แล้วฉันจะรู้จักคุณในฐานะทูตได้อย่างไร ถังซานพูดอย่างเฉยเมย ถ้าฉันแก้ปัญหาการทะเลในปีหน้า คุณจะเป็นสัตว์ขี่ของฉันในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าฉันไม่สามารถทำได้ก็ขึ้นอยู่กับคุณ ดวงตาของราชาฉลามทะเลเปล่งประกายด้วยความดุร้าย และการบีบบังคับอันทรงพลังก็กดไปที่ถังซาน และตระกูลฉลามทะเลนั้นมีความดุร้ายอย่างยิ่งในทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ยกเว้นกลุ่มที่แข็งแกร่งเช่นตระกูลมังกรทะเลและเผ่ายักษ์ทะเลที่ไม่กล้ายั่วยวนพวกเขาเกือบจะอาละวาด มันเป็นศัตรูโดยธรรมชาติของสัตว์ทะเลเกือบทั้งหมด จะไม่โกรธได้อย่างไรเมื่อถังซานถึงกับบอกว่าเขาต้องการใช้เป็นสัตว์ขี่ แต่ในขณะนั้นแสงสีทองเล็กน้อยก็สว่างขึ้นบนหน้าผากของถังซานและเส้นสีทองก็ชัดเจน จู่ๆสติสัมปชัญญะอันแปลกประหลาดก็ถูกปลดปล่อยออกมา แอลมันก็ไม่ได้ทรงพลังมากนักแต่สัตว์ทะเลทั้งหมดที่มีอยู่นั้นมีกลิ่นมากมาย มีสัตว์ทะเลมากมายซึ่งทั้งหมดถูกจัดเรียงตามเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกันและปล่อยพลังงานของพวกมันเอง ใช้เพื่อต่อต้านสิ่งที่อยู่ห่างไกล ในเวลานี้เมื่อพวกเขารู้สึกถึงลมหายใจที่มาจากข้างหลังพวกเขา ทีละคนก็มีพลังและในทันใดนั้นพวกเขาก็รู้สึกได้รับพรแอและลมหายใจที่ปล่อยออกมาจากร่างกายแต่ละคนก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ภายใต้อิทธิพลของสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์สีทองนี้ การปล่อยราชาฉลามทะเลที่ทรงพลังและระมัดระวังนั้นก็อ่อนตัวลงอย่างเป็นธรรมชาติ โดยกวาดจากร่างกายของถังซานทั้งสองข้าง ในเวลาต่อมาร่างของถังซานก็ลอยขึ้นจากหลังของผู้อาวุโสวอรัสและค่อยๆบินขึ้นไปในอากาศ เมื่อออกจากทะเลรัศมีของถังซานก็เพิ่มขึ้นอีกครั้งร่างทองคำก็ถูกครอบงำ และเกราะสีทองก็ปกคลุมร่างกายของเขาในทันที ขับร่างของเขาไปสู่ลำแสงสีทองซึ่งปีนขึ้นไปในระดับความสูง100 เมตรในทันที ทันทีที่ข้างหลังเขาแสงสีขาวก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า กลายเป็นชายหนุ่มรูปงามในชุดคลุมสีขาวที่มีใบหน้าดุร้าย การจุติของมนุษย์นี้โดยธรรมชาติคือราชาฉลามทะเล ในขณะนี้ดวงตาของเขาดูไม่แน่ใจเมื่อถังซานปลดปล่อยออร่าแห่งสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขา เขาก็รู้สึกได้ชัดเจนว่ากำลังได้รับผลกระทบ ความรู้สึกนั้นแข็งแกร่งขึ้นและที่แปลกที่สุดคือรู้สึกว่าสายเลือดซึ่งไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่แรกเข้าสู่ระดับของราชาอสูรเห็นได้ชัดว่ามีความผันผวนมากขึ้น มันออกมาทันทีเพื่อดูว่าถังซานเผชิญกับโรคระบาดในทะเลอย่างไร ม่วงเป็นสีม่วงลายจุดขนาดใหญ่อยู่บริเวณทะเลข้างหน้าเมื่อมองไปรอบๆน้ำที่ควรจะใสก็ปนเปื้อนเป็นชิ้นเป็นอัน ศพของสัตว์ทะเลจำนวนมากกำลังลอยอยู่บนผิวน้ำทะเลและเน่าเปื่อยอยู่ตลอดเวลา มันจะกระจายเร็วขึ้นถ้าไม่ใช่เพราะรัศมีสีน้ำเงินขวางขอบ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าบริเวณทะเลที่มีจุดด่างนี้คือโรคระบาดในทะเล สีหลักได้แก่สีม่วงสีเหลืองและสีเขียวเต็มไปด้วยความเงียบและรสชาติที่มืดมน เมื่อมองแอร์วบแรกโรคระบาดในทะเลนี้มองไม่เห็นขอบ ฉันไม่รู้ว่ามันยืดออกไปกี่ไมล์ และไม่รู้ว่ามีคนตายไปพร้อมกับมันกี่คน เมื่อเห็นฉากนี้เทพเจ้าแห่งท้องทะเล หัวใจของถังซานก็เต้นแรง เขาหันกลับมาอย่างกระทันหันและมองไปทางทวีปนางฟ้า ในสายตาของเขาเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเย็นชาขึ้นเล็กน้อย เมื่อเขาเห็นโรคระบาดจริงๆเขาก็มั่นใจมากขึ้นในการเดาของเขา เพราะในสายตาที่มีสติของเขาพื้นที่ทะเลตรงหน้าเขามีแต่ความโชคร้ายอย่างไม่สิ้นสุด นี่คือพื้นที่ทะเลสาบในวิสัยทัศน์ของเขาคำสาปที่รุนแรงนั้นมืดสนิท หมัดของถังซานกำแน่นโดยไม่รู้ตัว สำหรับพลังของเผ่าสัตว์ประหลาดและกลุ่มสัตว์ประหลาด สำหรับมนุษย์แห่งทวีปนางฟ้าเขาจะต้องเสียสละสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลกใบนี้หรือไม่ เห็นแก่ตัวและโหดร้ายอะไรเช่นนี้ ช่างเป็นแดนสวรรค์ช่างเป็นศาลบรรพบุรุษ สำหรับดาวฟ้าหลันที่ร่ำรวยอย่างหาที่เปรียบไม่ได้นี้ ไม่เพียงแต่มนุษย์เท่านั้นที่ต้องทนทุกข์ แต่ยังรวมถึงทุกเชื้อชาติที่ไม่ใช่สัตว์ประหลาดและวิญญาณด้วย ต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้เขาจะยืนเฉยได้อย่างไร เมื่อก้าวออกไปร่างก็สั่นสะท้านและถังซานก็รีบลงไปในทะเลที่มีรอยด่างที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้ว ก็มีเสียงออกมาว่า อย่าตามมา ราชาฉลามทะเลที่กำลังจะบินตามเขาตะลึงไปชั่วครู่ ด้วยบุคลิกที่ประมาทมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเชื่อฟังคำสั่งของใครของใคร แต่เมื่อได้ยินคำพูดของถังซานก็ไม่รู้ว่าทำไมรู้สึกว่าต้องตาม นอกจากนี้ยังสามารถสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดและความโกรธของถังซานจากหัวใจของเขา มันเลยหยุดลงโดยไม่รู้ตัวพอมันตอบสนองในวินาทีต่อมารู้สึกว่าทำไมมันถึงหยุดและกำลังจะตามมาอีกครั้งก็เห็นว่าร่างของถังซานสว่างขึ้น ทันใดนั้นแสงสีทองอันวิจิตรก็พุ่งออกมาจากร่างของถังซานในขณะนั้น แสงสีทองที่ส่องประกายทำให้แม้แต่ชายที่แข็งแกร่งอย่างราชาฉลามทะเลก็หรี่ตาลง ในแสงสีทองนั้นเต็มไปด้วยรสชาติที่กว้างใหญ่และมีความสง่างามไม่รู้จบ ความโกรธที่เคยรู้สึกมาก่อนกำลังเบ่งบานอย่างไม่ลังเลในขณะนี้ ดูเหมือนความโกรธของท้องทะเลจะสูงขึ้น เหมือนกับการบีบบังคับจากทะเลมากขึ้น รู้สึกได้ชัดเจนว่ากำลังของอีกฝ่ายมีจิตสำนึกต่ำกว่าตัวเอง แต่ขณะนี้มีความรู้สึกว่าสู้ไม่ได้ แสงสีทองบนร่างของถังซานนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และบนหน้าผากของเขารูปแบบแสงของตรีศูนย์ก็เปล่งประกายออกมาอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน เหนือศีรษะท้องฟ้าเริ่มมืดลงในทันทีภายใต้สถานการณ์ขององค์การใช้จิตสำนึกของถังซานอย่างเต็มที่ ภัยพิบัติจากฟ้าร้องของเขาจะปรากฏขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ในขณะนั้นมือขวาของถังซานกดหว่างคิ้วของเขา โดยที่ร่างกายของเขาเป็นศูนย์กลาง ทันใดนั้นชั้นของออร่าสีดำและสีขาวก็ผลิบานออกมาด้านนอก ทำให้ท้องฟ้าที่มืดมนเพียงแค่ซบเซาไปครู่หนึ่ง อาณาจักรที่ดีและไม่ดีถังซานใช้พลังอาณาจักรของเขาเพื่อหลอกลวงสวรรค์ชั่วคราว ในเวลาต่อมาเขามีตรีศูลทองคำลวงตาอยู่ในมือแล้ว ดวงตาของถังซานฉายแสงสีทองและด้วยมือขวาของเขาเขายกตรีศูลสีทองขึ้นเหนือศีรษะของเขา จู่ๆทะเลก็เดือด ในขณะที่เขาชูภาพหลอนของตรีศูลไม่ว่าจะเป็นทะเลที่ปกคลุมไปด้วยโรคระบาดในทะเลหรือมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งถูกปกป้องโดยกลุ่มทะเลจำนวนมาก พวกเขาทั้งหมดเดือดในทันทีคลื่นทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าและกลายเป็นคลื่นขนาดใหญ่100 เมตร นี่คือความโกรธของเทพสมุทรและมาจากอารมณ์ที่รุนแรงที่สุดในหัวใจของเทพสมุทร ในทะเลกลุ่มชนเผ่าที่ปิดกั้นโรคระบาดในทะเล รู้สึกเพียงว่าความโกรธรุนแรงปะทุขึ้นในใจ และพวกเขารู้สึกถึงอารมณ์ที่มาจากส่วนลึกที่สุดของทะเลและมาจากทะเลทั้งหมด เลือดในแต่ละคนเดือดพล่านรุนแรง ออร่าของพวกมันพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกเขาเงยหน้าขึ้นโดยไม่รู้ตัวและรวมความโกรธเข้าในท้องฟ้า จุดไฟความโกรธของเลือดให้เดือดดาลตรงกลาง ราชาฉลามทะเลตกตะลึงเมื่อเห็นว่าในทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด มีแสงสีฟ้าเล็กน้อยเริ่มลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ผสมเป็นสีทองอย่างต่อเนื่องและสีทองนั้นก็ส่องสว่างท้องฟ้าในช่วงเวลาสั้นๆนี้ ซึ่งทำให้ท้องฟ้าเดิมหายไป และชายที่ถือตรีศูลแสงสีทองบนร่างกายของเขาเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆ และแสงบนตรีศูลทองคำในมือของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ